สวัสดีค่ะ ก็กลับมาพบกันอีกแล้วนะคะสำหรับคลิปนี้แก้วก็จะมาชวนทุกคนพับเหรียญโปรยทานเป็นลายง่ายๆนะคะ ลายเบสิกเหมาะสำหรับมือใหม่หัดทำนะคะ ก็จะเป็นลายนี้เลย ดอกดาวกระจายผูกโบนะคะ สวยแล้วก็ทำง่ายมากจริงๆนะคะ เป็นลายที่ประหยัดริบบิ้นนะคะ ด้านข้างก็จะเป็นแบบนี้ อีกด้านหนึ่งก็เป็นเหมือนกันเลยนะคะ เดี๋ยวเราจะมาดูวิธีทำลายนี้นะคะ แล้วก็ทำไปพร้อมๆกันเลยค่ะ ไปกันเลย ขั้นตอนแรกนะคะ เราก็จะเตรียมเอาริบบิ้นเบอร์ 2 จำนวนทั้งหมด 4 เส้น ตัดความยาวนะคะอยู่ที่ 35 เซนติเมตร ตัดปลายแหลมทั้ง2ด้านแบบนี้นะคะ เวลาที่เราสอดนะคะ เราจะสอดได้ง่าย สำหรับลายนี้นะคะ เราจะใช้ริบบิ้น2สีสลับกัน เพื่อที่จะสร้างสีสันให้กับตัวชิ้นงานของเราให้ดูสวยมากยิ่งขึ้นนะคะ จากนั้นเราก็จะมาเริ่มพับกันเลย เริ่มจากพับริบบิ้นนะคะ ทบครึ่ง แล้วก็กดให้เป็นรอยพับไว้ตรงกลางนะคะ ปลายทั้งสองด้านจะเท่ากันแบบนี้ จากนั้นนะคะ เราก็จะนำริบบิ้นมาขึ้นฐาน 4 โดยหยิบเอาเส้นที่ 1 ขึ้นมาตั้งไว้แบบนี้นะคะ แล้วก็ตามด้วยเส้นที่2นะคะ สลับสีกัน สอดคล้องเข้าไปเส้นที่1นะคะ เส้นที่3ก็คล้องเส้นที่2 เส้นที่4นะคะ ให้เราจับแบบนี้แล้วนำมาสอดในรูที่1ตรงนี้นะคะ จากนั้นเราจะจับกลางออกแล้วดึงเส้นที่3ขึ้นมา แล้วก็จัดให้กระชับนะคะ แล้วเราก็จะใส่เหรียญเข้าไปในขั้นตอนนี้ จากนั้นนะคะก็พับเก็บเหรียญตามที่เราถนัดเลย เริ่มจากเส้นด้านล่างนี้นะคะ พับขึ้นไปด้านบน ด้านซ้าย พับมาด้านขวา ด้านบน พับลงมาด้านล่าง ด้านขวามือเส้นนี้นะคะ เราจะเอาปลายมาสอดล็อกในรูตรงนี้ แล้วก็ดึงให้กระชับนะคะ แล้วก็กดไว้ให้เป็นรอยพับทั้ง4ด้านเลย จะได้แบบนี้นะคะ ต่อมานะคะเราก็จะเริ่มทำกลีบด้านข้างนะคะ ก็คือเส้นด้านบนเส้นนี้นะคะ บิดริบบิ้นไปด้านหลัง ให้ได้ลักษณะนี้นะคะ แล้วก็บิดมาด้านหน้า แบบนี้นะคะ แล้วก็พับไปด้านหลัง โค้งลงแบบนี้นะคะ แล้วก็นำมาสอดด้านหน้าเส้นที่เราทำนะคะ จะมีรูให้เราสอดตรงนี้เลย แล้วก็ดึงให้กระชับนะคะ จะได้เป็นกลีบสามเหลี่ยมลักษณะนี้นะคะ แหลมๆออกไป ทีนี้ก็หมุน1ครั้ง แล้วก็เริ่มทำจากฝั่งซ้ายมือเหมือนเดิม ก็คือเส้นนี้ บิดริบบิ้นไปด้านหลัง แล้วก็พับมาด้านหน้า โค้งริบบิ้นไปด้านหลัง ให้ได้แบบนี้นะคะ แล้วก็นำมาสอด ด้านหน้านะคะ ของเส้นที่เราทำแบบนี้เลย เราจะทำเหมือนกันนะคะ ทั้ง4ด้าน เสร็จแล้วนะคะ เราก็จะได้ริบบิ้นเข้ามาอยู่ตรงกลางแบบนี้ ทั้ง4เส้นนะคะ ต่อมาเราก็พลิกกลับด้านมาด้านนี้ ด้านนี้นะคะ เราก็ทำเหมือนด้านที่แล้วเลย ก็คือเส้นนี้นะคะ เราจะบิดริบบิ้นไปด้านหลังเหมือนเดิม แล้วก็พับมาด้านหน้า พับลงไปด้านหลัง นำมาสอดเหมือนเดิมเลยนะคะ ก็ทำจนครบทั้ง4ด้านเหมือนเดิม เสร็จแล้วนะคะ เราก็จะได้2ฝั่งเหมือนกันนะคะ ขั้นตอนต่อมานะคะ เราก็จะเริ่มทำกลีบดอกด้านในนะคะ ก็คือเริ่มจากฝั่งไหนก่อนก็ได้นะคะ สองฝั่งเราจะทำเหมือนกัน เราจะเริ่มจากพับริบบิ้นลงมานะคะ เส้นด้านบนนี้นะคะ แล้วก็เริ่มจากฝั่งซ้ายมือเส้นนี้ จับปลายริบบิ้นนะคะ โค้งมาทางด้านขวามือ แล้วก็เฉียงขึ้นไปนิดหน่อยนะคะ พับลง มาด้านหน้าแบบนี้ แล้วก็นำมาสอด ใต้เส้นที่เราพับลงนะคะ ริบบิ้นนะคะ ก็จะทะลุออกมาตรงกลางกลีบดอกแบบนี้นะคะ นี่ แล้วเราก็ดึง ตรงกลีบดอกตรงนี้นะคะ เราสามารถจัดแต่งทีหลังได้ เราก็จะทำจนหมดทั้ง4เส้นก่อนนะคะ แล้วเราค่อยมาจัดแต่งทีหลัง พับเส้นบนลงเหมือนเดิม แล้วเริ่มจากเส้นด้านซ้ายนะคะพับริบบิ้นเฉียงขึ้นไปด้านบน แล้วก็พับลง นำมาสอด แบบนี้นะคะ ทำเหมือนกันนะคะ จนครบทั้ง4เส้นเลย พับลง แล้วก็เฉียงขึ้น นี่นะคะ สอด เสร็จแล้วนะคะ ทีนี้เราก็ดึงจัดทีละเส้นนะคะ ทั้ง4ด้านให้เท่ากัน เรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็พลิกกลับด้านมาด้านนี้ ทำเหมือนกันนะคะ พับริบบิ้นลง แล้วก็โค้งเฉียงขึ้น นี่นะคะ เหมือนเดิมเลย เสร็จแล้วนะคะ เราก็จะได้2ด้านนะคะ เหมือนกันแบบนี้ จากนั้นริบบิ้นที่เหลือตรงนี้เราก็จะตัดทิ้งไปเลยนะคะ ตัดแต่งตามแบบที่เราชอบเลย ก็จะตัดไปตามแนวเส้นนะคะ แบบนี้เลย เสร็จแล้วนะคะ ดอกดาวกระจายผูกโบสวยแล้วก็ทำง่ายมากนะคะ อยากให้ลองตามๆกันดู ถ้าชอบลายนี้นะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ แล้วก็กดติดตามนะคะ กดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้แก้วทำคลิปใหม่ๆต่อไปด้วยนะคะ สำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อน เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย